โอเค วันนี้อยู่บ้านนะคะ หัดทำขนมกินเล่น สาคูไส้หมู สุกแล้วสุกแล้ว ดูจากสีใสแล้ว สุกแล้วใช้ได้ใช้ได้ ดูน่ากินมากเลย อยากจะกินสาคูไส้หมูก็ต้องหัดทำเอง ปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวจัดใส่จาน กินสาคูไส้หมูเสร็จเราก็จะออกไปขี่จักรยาน ชมดอกไม้ชมสวน สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกนะคะ ออกกำลังกายหลังจากกินอิ่ม กระเทียมเจียว อ่า เดี๋ยวจัดใส่จานไปนั่งกิน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ทำสาคูไส้หมู หัดทำค่ะ ไม่ได้ทำเก่งอะไร หัดทำแล้วก็อยากกินนะวันนี้มาชิม หาพริกขี้หนูไทยไม่มีนะคะ ไม่ใช่บ้านเราไม่มีพริกขี้หนูไทยนี่ พริกเม็กซิกันไม่รู้จะเผ็ดไหม เดี๋ยวกินขนมอันนี้ลงไปก่อน อืม <laughs> ก็เผ็ดพอสมควร เผ็ดกลางๆค่ะ แต่ก็เผ็ดไม่เท่าพริกขี้หนูหรอก พริกขี้หนูจะหอมกว่า อืม อันนี้ก็กับผักกาดหอมนะคะ เขาบอกว่า อ่า คนเราเวลาเกิดความเครียด อ่า ร่างกายเราจะหลั่งสารอย่างหนึ่งออกมาที่ทำให้เราหิว ฟังหมออยู่บ้านก็ฟังคลิปจากคุณหมอแล้วก็นายแพทย์หลายๆท่านนะคะ เขาบอกว่าเครียดแล้วหิว เราก็ไม่เคยสังเกตนะว่าเราเครียดแล้วเราหิวไหม เพราะเราหิวตลอดเวลา <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วคงจะใช่ เพราะว่าเมื่อวานเกิดความเครียดนิดหน่อยว่าเอ๊ะอยู่บ้านนานๆมันก็เครียด เครียดไปเครียดมาก็หิวนึกอยากทำนู่นทำนี่กินนะคะ อืม ผักกาดหอมสีม่วง วิตามินเยอะ มาลองพริกไทยดูมั่ง อันนี้ของของประเทศไทย อื้อหือ อันไหนเผ็ดกว่ากัน อื้อหือ ก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกที่กินพริกเม็กซิกันแบบสดๆแบบนี้นะคะ ก็จะลองกินดูว่า มันจะใช้ได้ไหมเผ็ดขนาดไหน เผ็ดค่ะ <laughs> แต่ก็ เผ็ดระดับกลางๆนะคะ เผ็ดระดับกลางๆ อืม เผ็ด เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน โอเค ดื่มน้ำแล้วก็มาทานต่อค่ะ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำแก้เผ็ด อันนี้คือพริกที่ปลูกเองในกระถางนะคะ เนี่ยที่ปลูกเองในกระถาง เก็บมาก็พยายามหาเรื่องกินว่าจะเอามาทำอะไรกินก็ตอนนี้ก็เอามากินกับสาคูไส้หมูก่อนแล้วกัน สดๆ กินต่อค่ะ กินกับผัก เกือบหมดละ สิบห้าลูก อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ ว้า เริ่มเผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งกิน กินแก้เครียด ถ้ากินแก้เครียดต้องกินเผ็ดๆค่ะ มันจะได้โล่งๆ สมอง เกิดความสู้ซ่า จะได้ไม่เครียด อืม ทานสาคูไส้หมูด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว ยาวไป ถ้าท่านเครียด กินนิดหน่อยก็พอนะคะ จะได้ไม่อ้วน <laughs> กินแล้วก็ไปออกกำลังกาย ทำให้ ร่างกายเราได้ เกิดความกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋านะคะ ยิ่งเครียดยิ่งอยู่เฉยๆยิ่งเครียด ถ้าเครียดแล้ว ต้องหาเรื่องทำ หากิจการ หากิจกรรมมาทำนะคะ ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ทำอาหาร แต่ทำอาหารก็เดี๋ยวอ้วน <laughs> ก็ควบคุมการกิน แต่ว่าที่สำคัญคือออกกำลังกายดีที่สุดค่ะ ไปออกกำลังกายกลางแจ้ง ไปวิ่งนะคะ ก็ได้ ไปขี่จักรยานก็ได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ
The restrooms are located up board on both sides of the boat. There's a valve for
Good day. ร้อน